นับจนถึงตอนนี้ประตูฝั่งขาเข้าสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับช่วงตลาดหน้าหนาวมกราคมปี 2025 ก็ยังคงไม่มีใครที่เปิดเข้ามาทักทายเป็นการเสริมทัพใหม่รายแรกในยุคของกุนซือรูเบน อโมริมนะครับ จะมีก็แต่ความเคลื่อนไหวในหน้าสื่อที่หยิบชื่อของผู้เล่นหลายรายมาโยงใยความเป็นไปได้ที่จะมีโอกาสถูกเซ็นตัวเข้ามา ซึ่งหนึ่งในหลายรายชื่อที่มีแนวโน้มใกล้เคียงมากๆเมื่ออัปเดตจากหน้าข่าวก็คือผู้เล่นตัวทีมชาติเดนมาร์กวัย 20 ปีนามว่าแพทริก ดอกูจากสโมสรเลเช่ในเซเรียอิตาลีครับ Suzuki Ertiga Super Flash Deal รถยนต์ 7 ที่นั่งที่ตอบโจทย์ทุกความคุ้มค่า เป็นเจ้าของในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 555,000 บาท จากราคาเดิม 783,000 บาท รับข้อเสนอสุดคุ้มได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับดีลนี้ถือว่ามีความน่าสนใจในตัวมันเอง เพราะส่วนหนึ่งก็คือเรื่องตำแหน่งการเล่นของตัวนักเตะที่เป็นแบ็กซ้าย และเล่น role ในรูปแบบวิงแบ็กได้ด้วยนำไปสู่คำถามที่บางคนก็สงสัยนั่นแหละครับว่า เพราะอะไรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดถึงมองว่าตำแหน่งการเล่นนี้ควรถูก import เข้ามาเป็นตำแหน่งแรกๆ ภายใต้การสร้างทีมใหม่ของรูเบน อโมริมคำตอบหลักๆเลยก็เป็นเพราะขุมกำลังผู้เล่นที่ปีศาจแดงถือครองอยู่ในปัจจุบัน อันเป็นมรดกที่รูเบน อโมริมรับช่วงมาจากกุนซือคนเก่า โดยเฉพาะตำแหน่งตัวริมเส้นเกมรับ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาล้วนเป็นผู้เล่นประเภทมิติใดมิติหนึ่งเท่านั้น นั่นคือตัวรับก็จะเป็นนิยามของฟูลแบ็กที่ขาดมิติการ support หรือเดินเกมรุกด้วยตัวเอง ขณะที่ริมเส้นเชิงรุกเองก็เป็นประเภทพวกปีกที่อ่อนด้อยในมิติการเล่นเกมรับซึ่งตรงจุดนี้แหละครับที่ธรรมชาติของตัวผู้เล่นที่มีมันไปย้อนแย้งกับข้อเรียกร้องของระบบการเล่น ที่ตำแหน่งวิงแบ็กมันเป็นตำแหน่งที่ต้องการคุณสมบัติในการเล่นทั้ง part เกมรับและเกมรุกบนมาตรฐานระดับสูงเท่าๆกัน และเพราะมันคือตำแหน่งที่สำคัญกับรูปแบบการเล่นแบบหลังสามมากๆ เพราะวิงแบ็กคือตำแหน่งที่มีส่วนสำคัญทั้งเกมรุกและเกมรับทำให้นำไปสู่การจัดลำดับความสำคัญของการลงตลาดนักเตะของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่พวกเขาดูจะพยายามหาผู้เล่นที่สามารถตอบโจทย์การเล่นแบบวิงแบ็กได้เข้ามาก่อน และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นแพทริก ดอกูด้วยนั่นเองครับ มีบทความหนึ่งของเดเลติกเขียนเอาไว้โดยลอรี่วิทเวลบนหัวเรื่องชัดเจนว่าเพราะอะไรรูเบน อโมริมถึงจิ้มชื่อไปที่ผู้เล่นวัย 20 ปีคนนี้บน paragraph ของบทความเขียนไว้ชัดเจนนั่นก็คือแพทริก ดอกูสามารถจะช่วยให้ทีมเล่นในแนวรุกได้ดีมากขึ้น อีกทั้งต้องบอกว่าตำแหน่งตรงนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเป็นลำดับความสำคัญของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตอนอโมริมเข้ามาทำทีม หากแต่มันคือลำดับความสำคัญที่พวกเขา list ไว้มานาน 18 เดือนแล้ว อันเนื่องมาจากปัญหาสภาพร่างกายที่เกิดขึ้นกับทั้งลุค ชอและไทเรลมาลาเซียทีนี้พอรูเบน อโมริมเข้ามารับช่วงทีมต่อจากเอริก เทนฮากที่ถูกปลดออกไป ก็ยิ่งทำให้ลำดับความสำคัญเรื่องการเฟ้นหาผู้เล่นตำแหน่งฟูลแบ็กหรือวิงแบ็กโดยเฉพาะฝั่งซ้ายนั้นมีความสำคัญเข้มข้นขึ้นมาอีก เนื่องจากสาเหตุทางระบบฟุตบอลอย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วนั่นแหละครับว่าระบบที่รูเบน อโมริมตั้งใจเอามาใช้กับแมนยูไนเต็ดนั้นตำแหน่งวิงแบ็กมีความสำคัญสูงมากๆเพราะนี่คือตำแหน่งการเล่นเดี่ยวเลยก็ว่าได้ภายใต้ระบบนี้ที่ต้องตอบโจทย์ทั้ง part การเล่นเกมรุกและ part การเล่นเกมรับบนมาตรฐานระดับสูงทั้ง2 part ซึ่งนั่นคือคุณสมบัติหรือคุณลักษณะที่ผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดปัจจุบันไม่มีในตำแหน่งการเล่นดังกล่าวเพราะทีมทีมนี้ถูกสร้างขึ้นมาบนพื้นฐานระบบฟูลแบ็กดั้งเดิมทางลอรี่วิทเวลยกตัวอย่างนุแซมาซาอุยที่แม้จะสามารถทำผลงานในตำแหน่งวิงแบ็กได้บ้างก็จริงแต่ความไม่สุดในทักษะเกมรุกความขาดซึ่งจินตนาการในการเล่นแบบผู้เล่นเกมรุกทำให้เวลาหยิบจับใช้งานก็เหมือนขาดมิติเชิงลึกที่ควรมีไป คือไม่ใช่ว่านุแซมาซาอุยไม่ดีหรือไม่เก่งนะครับแต่ชุดความสามารถพื้นฐานคือธรรมชาติเกมรับมากกว่าจึงเล่นได้กับระบบนี้แต่เล่นได้ไม่สุดอย่างที่ตัวคนเอาระบบมาใช้นั้นต้องการนั่นเองครับปัญหาตรงนี้ยังถูกนำมาขยายความต่อด้วยนะครับว่ามีผลกระทบอย่างมากทำให้ประสิทธิภาพในเกมรุกของทีมปีศาจแดงมีปัญหากล่าวคือมีปัญหามาตั้งแต่การเล่นแบบเดิมคือ back four ซึ่ง part เกมบุกของทีมนั้นขาดคุณภาพเสริมจากผู้เล่นฟูลแบ็กจนกระทบต่อยอดการทำประตูในแต่ละฤดูกาลที่ถือว่าน้อยมากๆเมื่อเทียบกับสโมสรชั้นนำอื่นๆและน่าสะท้อนมาถึงเหตุผลว่าการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามจะเดินดิวคว้าตัวแพทริกดอกูมาจากเลเช่คือความปรารถนาของพวกเขาที่จะเพิ่มพลังงานในการโจมตีจากวิงแบ็กพร้อมทั้งเพื่อนำมาช่วย support ระบบฟุตบอลของรูเบน อโมริมให้ชัดขึ้นโดยสถิติของแพทริกดอกูลงเล่นในฤดูกาลนี้เกมลีก 20 เกม ทำไป 3 ประตูกับ 1 แอสซิสต์มองเผินๆอาจดูเหมือนไม่มากมายอะไร แต่ก็ต้องไม่ลืมครับว่าบริบททีมที่เขาเล่นนั้นคือเลเช่คือทีมในโซนหนีตกชั้นที่ประสิทธิภาพองค์รวมไม่ได้ดีมากนัก ตัวเลขดังกล่าวมาเลยถูกขับเน้นให้เด่นชัดมากขึ้นว่า นี่คือผู้เล่นที่มีของ และถ้าได้ยกระดับไปเล่นในทีมที่สิ่งต่างๆพร้อมขึ้นกว่านี้ก็อาจยิ่งช่วยทำให้ตัวเลขใน part การสนับสนุนเกมรุกดีขึ้นได้อีก คุณสมบัติเด่นของแพทริกดอกูอ้างอิงจากเนื้อหาที่ลอรี่วิทเวลเขียนเอาไว้ก็คือการเล่นในพื้นที่สุดท้ายของแดนคู่แข่งที่เป็นธรรมชาติขณะที่ผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรเลเช่กล่าวกับสื่ออิตาลีถึงนิยามของแพทริกดอกูว่าเป็นผู้เล่นที่มีเครื่องยนต์ขับเคลื่อนพิเศษที่หาใครเหมือนได้ยากและไม่ว่าจะเล่นฟูลแบ็กวิงแบ็กหรือปีกทั้งซ้ายและขวาเขาก็สามารถจะวิ่งได้อย่างยอดเยี่ยมในรายละเอียดส่วนข้อมูลจากเว็บไซต์ Breaking the Line อธิบายลักษณะการเล่นของแพทริกดอกูโดยการระบุว่านี่คือผู้เล่นสมัยใหม่กล่าวคือไม่ลนลานเวลามีลูกบอลอยู่ในการครอบครองมีทักษะการเล่นที่เฉียบคมมีลักษณะทางกายภาพที่น่าสนใจคล่องตัวและสามารถไปกับลูกบอลได้อย่างเป็นธรรมชาติที่สำคัญคือความสามารถในการเล่นกับพื้นที่แคบๆสามารถรับแรงกดดันจากการถูกบีบได้ดีแต่ก็แน่นอนว่ามีจุดเด่นก็ต้องมีจุดด้อยที่ต้องปรับปรุงเว็บไซต์ Breaking the Line เขียนเอาไว้ว่าจุดที่น่ากังวลก็คือการที่แพทริกดอกูเล่นบอลด้วยเท้าซ้ายข้างเดียวชัดเจนจนเกินไป และเท้าขวาของเขาคือจุดอ่อนที่ต้องได้รับการปรับปรุงให้สามารถถูกนำมาใช้ร่วมกับการเล่นเพื่อการเพิ่มมิติมากขึ้นนอกจากนี้ย้อนไปที่บทความของลอรี่วิทเวลยังชี้ด้วยว่านี่คือผู้เล่นที่สอดรับกับนโยบายของอินเนอร์กรุ๊ปอย่างชัดเจนนั่นคือผู้เล่นอายุน้อยมาจากสโมสรในยุโรปภาคพื้นทวีปและที่สำคัญคือสามารถคาดหวังได้ถึงการขายต่อและจะทำกำไรจากราคาตอนซื้อเข้ามาเพราะช่วงอายุและศักยภาพนั้นยังไม่ได้ถูกรีดจนสุดก่อนย้ายมาเหมือนดีลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชอบทำกันประจำในอดีตที่พอซื้อมาแล้วมักพบว่าเป็นผู้เล่นประเภทที่มีแต่มูลค่าจะลดลงแต่มันก็มีข้อน่าห่วงกังวลตรงที่ประวัติการซื้อนักเตะของปีศาจแดงที่มาจากทีมภาคพื้นทวีปด้วยกันนั้นต้องอาศัยเวลาในการปรับตัวพอสมควรตัวอย่างชัดเจนก็เช่นเลนี่โยโรและมานูเอลกาเต้รวมถึงที่มาจากลีกอิตาลีเหมือนอย่างแพทริกดอกูนั่นก็คือโจโฉเซิร์กซีสำหรับแพทริกดอกูในทางข่าวสารอัปเดตตลาดตอนนี้ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจจริงจังนะครับและมีการส่งตัวแทนเจรจาเดินทางไปอิตาลีเพื่อการพูดคุยเรื่องนี้กับเลเช่แล้วซึ่งทริปเดินทางครั้งนี้ของพวกเขายังหมายถึงการไปเจรจากับทางนาโปลีเรื่องดีลอเลฮันโดร กานาโชนักเตะที่นาโปลีให้ความสนใจด้วยเลยพร้อมกันแล้วก็ดันบังเอิญที่ในหน้าข่าวอ้างโดยว่านาโปลีเองก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจแพทริกดอกูเช่นกันส่วนเรื่องของรายละเอียดค่าตัวตามข่าวเผยว่าตัวเลขที่เลเช่ต้องการสูงสุดหรือราคาที่พวกเขาตั้งเป็นมาตรฐานไว้ก็คือ40ล้านยูโรหรือราว35ล้านปอนด์ซึ่งจะว่าถูกก็ใช่จะว่าแพงก็ไม่เชิงเพราะต้องไม่ลืมว่านี่คือผู้เล่นที่อายุเพิ่งจะ20ปีเท่านั้นและหมายถึงมูลค่าที่สามารถจะสูงขึ้นได้หลังจากนี้หากว่าได้รับการพัฒนาจนก้าวขึ้นมาเป็นแกนสำคัญของทีมในระยะยาวได้จริงๆส่วนเรื่องค่าเหนื่อยปัจจุบันนักเตะรับกับทางเลเช่แค่สัปดาห์ละ 1,500 ปอนด์เท่านั้นเชื่อว่าถ้ามีการขยับขยายมาอยู่กับยูไนเต็ดจริงๆก็จะได้รับการยกระดับค่าตอบแทนให้สูงขึ้นแต่อาจสตาร์ตตามสมควรเพื่อจะได้สามารถยกระดับตามผลงานแบบขั้นบันไดได้ด้วยสุดท้ายแล้วยังคงต้องย้ำนะครับว่าดีลแพทริกดอกูกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนถึงณขณะนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน่ระบุว่าแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอไปแล้วที่จำนวน27ล้านยูโรรวมโบนัสแต่ถูกทางเลเช่ตอบปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยเนื่องจากต้นสังกัดของดอกูต้องการจบดีลนี้ที่ตัวเลข40ล้านยูโรหรือราว35ล้านปอนด์ถ้าไม่ชัดเจนว่าเดี๋ยวนี้ยังไม่มีการลุล่วง 100% แต่แนวโน้มจากหน้าข่าวสามารถพาให้เชื่อและวิเคราะห์ได้บ้างว่าเนี่ยจะเป็นดีลขาเข้ารายแรกภายใต้ยุคสมัยของรูเบน อโมริมจึงเป็นที่มาของการหยิบจับข้อมูลน่าสนใจต่างๆของแพทริกดอกูมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนในคลิปนี้นั่นเองครับ